13 แล้วนะคะดูรถชมรถก่อนได้
มาเลยค่ะ 13 มาแล้วคุณลูกค้าขาจอดรอแล้ว Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G CVT 21.21 เครื่อง1,600ออโต้นะคันนี้สีดำมีค่าเช็คต้นและค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งคันนี้มีใบรับรองสภาพจากวันทูคามีค่าบริการตรวจสภาพอยู่ที่ 428 บาทด้วยนะขอสกเรียนแจ้งเลย ราคาเปิดประมูลคันนี้ 38,000 บาทเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ยกได้กดมาเลยลำดับ 13 แล้วนะ
รับไหมคะนาลาน
เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ราคานี้น่าสนใจอยู่นะ
ออนไลน์มาก่อนแล้วสู้ต่อมีต่อชนะได้มากกว่าเชิญค่ะ 38,000 บาทราคาออนไลน์เข้ามาแล้ว 10,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ bid ต่อกดได้ค่ะ 31012 312 ราคาเปลี่ยนนะไปต่อตามได้ 4,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 6,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 31618 31820 ราคาไปต่อไปต่อกดได้ค่ะ 2,000 ราคาเปลี่ยนแล้วสู้ต่อตามเลย322 ราคาออนไลน์ไปต่อกดต่อ322 ราคาตอนนี้ 322,000รับ1
นับหนึ่งค่ะ
322,000รับ 2สู้ต่อมีต่อเชิญได้
นับสอง
322,000ออนไลน์30466 ราคานี้
ออนไลน์ค่ะ
4,000 6,000ราคาเปลี่ยนไปต่อค่ะ326 ราคาเปลี่ยนแล้ว32628 30 ราคาเปลี่ยนลูกค้ากด refresh หน้าจอเรื่อยๆนะหากหน้าจอดำหรือทิ้งไว้นานจนเกินไป refresh ได้เลยแล้วจะกลับมาเป็นปกตินะติดขัดอย่างไรพิมพ์2มาได้สำหรับออนไลน์ค่ะ334 ราคาออนไลน์ 6,000ออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อกดได้ค่ะ336 ราคาออนไลน์สู้ต่อตามเลย336 326,000รับ1
นับหนึ่งค่ะ
326,000ราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อ40ไหมคะถ้าไหวกดได้ยกเลย40 ราคาออนไลน์ขอบคุณนะคะ340 ราคาออนไลน์ 340,000 บาทนับ 1 340,000 บาทนับ 2 สู้ต่อไปต่อเชิญได้42
นับหนึ่งค่ะ นับสอง
ราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อตามเลย34244 344 ราคาออนไลน์ 344,000รับ 1 344,000รับ 2 สู้ต่อไปต่อ6,000ราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อตามได้36
นับหนึ่งค่ะ นับสอง
18 35ไหมคะถ้าไหวกดนะ348 ราคาออนไลน์ 348,000รับ 1 348,000รับ 2สู้ต่อไปต่อเชิญได้50ขอบคุณค่ะ52ค่ะ352ไปต่อนะคะ352,000รับ 1 352,000 4,000ราคาเปลี่ยนแล้ว354ราคาออนไลน์354,000
นับหนึ่งค่ะ นับสอง นับหนึ่งค่ะ
6,000 356ราคาไปต่อ356ราคาออนไลน์356,000รับ 1 8,000แล้ว36ไหม36ไหมมาไหมคะถ้าไหวกดได้ขอบพระคุณค่ะ360ราคาออนไลน์สู้ต่อกดต่อ360,000
นับหนึ่งค่ะ
บาทนับ1
นับหนึ่ง
360,000 บาทนับ
นับสองค่ะ
2 มากกว่านี้2,000ราคาเปลี่ยน362ราคาออนไลน์64ออนไลน์364ราคาออนไลน์364 364,000รับ 1 364,000รับ 2สู้ต่อมีต่อเชิญได้364,000
นับหนึ่งค่ะ นับสอง
6,000ราคาไปต่อ366ราคาออนไลน์366,000รับ 1 366,000รับ 2สู้ต่อมีต่อเชิญได้366,000ออนไลน์30563ราคานี้ที่ออนไลน์นับ3ขายค่ะ
หนึ่งค่ะ นับสอง ตกลงขายที่ราคา 361,000 บาทค่ะ30563 30563ประมูลได้ไป 361,000 บาทขอบคุณมากค่ะ